หมาเล่นคอมมา สวัสดีครับ อยู่กับจ้อง Pii Faris นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เป็นการเมืองเขาเครียดกันอยู่นะครับ วันนี้เราก็ มาพักสมองคลายเครียดกันนะครับ มาดูอะไรขำๆตลกตลกให้ทุกคนดูกันในช่วงของ อาเจียอาเจีย มาดูคลิปแรกกันก่อนนะครับทุกคน หมาเล่นคอมมาทุกคน ความฉลาด ช่วงนี้น่าจะ ฉลาดกว่าคนอีกนะใช่ไหม มีไวรัสไม่รู้ ถ้ามันตอบได้นี่ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อาเจีย เคยไปลอยกระทงไหม ขอให้สิ่งแย่ๆได้หลอกออกไปจากชีวิต เราด้วยเถิด ภาพ ลอยตัวเองเฉยเลย บ้าไหมอ่ะ กำลังบอก ไปกันต่อ คลิปนี้นะ กำลังซ่อม ไอ ฉลาดมากเลยครับ หนักใจ คลิปนี้เนี่ย จากเพจ Family Animal จับตาดูไว้นะว่ามันคือเกิดอะไรขึ้นที่ไฟแดงจ้า เริ่มแรกๆคือสักนิดพอ แต่เห็นว่าดีค่อยมาติดตามกันนะ ดูวันนี้นะ ก็มันตัวไปอะไรถึงตาย อีกคนบอก มีเรื่องที่สัก รู้ไม่ได้ รู้ไม่ได้นะ รู้แล้ว โอ้ ไปเลย ลองอันนี้ดู เย้ ปลาแห้งแล้ว มันจะไม่ได้กินอะไร มันจะไม่ได้กินอะไรถ้าไม่มีอ่ะ แค่นี้พอวันนี้ เบบีเบบี แรกแรกเบบีพอ ซีเอ นี่สกิสกิ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Pii Faris กันด้วยนะครับในช่วง อาจี สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ขอตัวไปแล้ว